เลี้ยวเลยอ่ะมันกดตื่นเกิน แดดดิแดดดิแน่จริงมึงแดดดิ นี่แล้วเฮ้ยตุยเลยโห เชี่ยโอ้โหโหดเกิน นี่แล้วมีอันตีหลบว่ายน้อง ชิบหายแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ อะไรครับอ้วนถอยไปครับอ้วนรอเลื่อน รอเลื่อน เอ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเกินเอาเกินเฮ้ยโหโห flicker ระนาวเลยโหเกินเกินเกิน
Wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
มาดิขอบอ้วน
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build
โอ้ยเอาหน้ารับแทนคุณสกายแบบกูหล่อแท้วะ
ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
คุมสโลอะไรก็ไม่รู้อะ
Me and I'll stay out of your way.
เรียบร้อยตุย yes
The way you look at me, such a disgrace.
เอาเรื่องจัด
I never really asked to be brought into this place.
โอเค
You wanna love me?
กูรู้แล้วใครง่วง
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
ไม่จำเป็นต้องสงสัย ไม่ต้องถามว่า
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
เรารัก กันแบบ ไหน
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ไม่ต้องถาม คำคำไหนเพื่อมาอธิบา
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
ย เอาบ้าเอาบ้าวัย
I promise that I've never felt this way.
รุ่นซิมบับเวซิมบับเวซิมบับเว
I really hope that you
เขาเป็นญาติกับเมทัศน์ครับผม
to stay through all
เขาก็เลยหยิบตัวนี้มานะ ไม่ต้องหาคำคำเฮ้ยมาหน่อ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 ย ไม่ต้องสืบว่าใครง่วง <laughs> เอาเดเอาเดซิมบับเวงงดิซิมบับเวซิมบับเว ซิมบับบับปั๊บปั๊บปั๊บเว้ยเจ็บมันนะอุ้ยเสียบเลยครับผมโอ้โหมันรอคิวชิเชลบรึงเข้าไปดึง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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กับโดนแม่ด่าแล้วดีนะเคยเป็น มันโดนแล้วบึ๋งสึงบึ๋งสึงเลยบึ๋งสึงอ่ะไงล่ะตัวมันแก้ทางกันไอ้น้อง ชิบหายละ ผมไม่ค่อยแก้ทางตัวนี้ได้ตัวนี้ใครจะแก้แก้ผมไม่ไหวกับมันจริง มาละมาละมาละ อันตรายจัดโป๊กสามแบบอันตรายจัดโป๊กบนต่อบนต่อเลย โป๊กบนต่อเลย ลาวิวกำลังจะต้องแล้วลาวิวเจ็บมาก ชิบหายแล้วผมไม่ได้รอมันช็อกก่อนสวยละอย่างนี้สวยตอนละ frame rate ตกเชี่ย frame rate ตก frame rate ตกทุกคนโทรศัพท์ผมเพิ่งเคย frame rate ตกเป็นครั้งแรก มันไม่มีคลิปไอ้มอนหนุ่มไวไฟไอ้บ้าเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยมันไม่มีคลิป ไปละโอ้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 ยมันไม่มีคลิปอ่ะเออ ฮะ มันไม่มีคลิป
เล่นอะไรกันเนี่ย ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย Admintontp เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อ Admintontp เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย ลองดูลองดู ทนงทวนควรควรคอยทนงทวยคองควรโคนทนงควรควรควรคอยทนงทวยคงควรคอยอ่าอยากให้เรารอทุกคนคุณสกายอยากให้เราโชคดีมีเวลเยอะ สวย ไม่ขาดหรอกน้องเดี๋ยวเจอพี่ <coughs> ถ้าขาดก็แพ้ก็ดีจะได้นอนนะผมประโยชน์ทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย ว้าหายกินผมยากอยู่เนาะเพราะผมวิ่งเร็วมาก สกายแจกไพ่เร็วแจกไพ่อย่าเดินติดคือแจกไพ่เลยต่อเลี้ยวเลยอ่ะมันกวนตื่นเกิน แดดดิแดดดิแน่จริงมึงแดดดิ นี่เราเฮ้ยตุยเลยโห เชี่ยเบอร์โหโหโหดเกิน นี่เรา มีอันติหลบว่ายน้อง ชิบหายแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ อะไรครับอ้วนถอยไปครับอ้วนรอเลื่อน รอเลื่อน เอ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยเอาเกินเอาเกินเฮ้ยโหโหฟิกเกอร์ระนาวเลยโหเกินเกินเกิน มาดิขออ้วน โอ้ยเอาหน้ารับแทนคุณสกายแบบกูหล่อแท้วะ คุมสโลอะไรก็ไม่รู้อะ เรียบร้อยตุย yes เอาเรื่องจัด โอเค <laughs> กูรู้แล้วใครง่วง ไม่จำเป็นต้องสงสัยไม่ต้องถามว่าเรารักกันแบบไหน ไม่ต้องท้าคำคำไหนเพื่อมาอธิบาย เอาป้าเอาป้าวัยรุ่นซิมบับเวซิมบับเวซิมบับเว เขาเป็นญาติกับเมทัศน์ครับผม เขาก็เลยหยิบตัวนี้มานะ ไม่ต้องหาคำคำเฮ้ยมาหน่อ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 ย ไม่ต้องสืบว่าใครง่วง <laughs> เอาเดเอาเดซิมบับเวงงดิซิมบับเวซิมบับเว ซิมบับบับปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเจ็บมันนะอุ้ยเสียบเลยครับผมโอ้โหมันรอคิวชิเชลบรึงเข้าไปดึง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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กับโดนแม่ด่าแล้วดีนะเคยเป็น เด็กแสดงทำไมแกล้งหลับหรอ ไปทำอะไรมาเบอร์ดี้ตีนวัน เคคิดก่อนนะครับน้องชาย เล่นอะไรกันอะเล่นบนทำอะไรกันอะเฮ้ย เฮ้ยกำลังมีการบวกกันเกิดขึ้นต้องรีบ เย้ลาสำเร็จเฮ้ยอย่าเข้ามานะนี่ช่วยช่วยช่วยนี่พาราคุณ น้องน้องตะวันต้องแปะรูปพี่ไว้ที่ห้องน้ำเวลาน้องตะวันเข้าห้องน้ำน้องตะวันจะได้คิดถึงพี่นะครับผมช็อตนี้ นี่เราโป๊กสูโด แกล้งหลับใช่เหรอ มันโดนแล้วบึ๋งสึงบึ๋งสึงเลยบึ๋งสึงอ่ะเอาไงล่ะตัวมันแก้ทางกันอีกน้อง ชิบหายละ ผมไม่ค่อยแก้ทางตัวนี้ด้วยตัวนี้ใครจะแก้แก้ผมไม่ไหวกับมันจริง ไปละไปละไปละ <laughs> แอบโรคจิตนะให้คนอื่นติดรูปตัวเองในห้องน้ำ <laughs> ไม่ก็เวลาแบบนี้ไงเวลาแบบ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาจะได้นึกถึงพี่ไงแบบเอ้ยพี่เทนเคยช่วยเหลือฉันเอาไว้ อะไรเงี้ยไม่เคยดูพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ เกิดจำจางคำคำไหนเพื่อมาอธิบาย เอ้ยเอาว่ะเอ้ยไม่มีใครมาเลยหวังดีประสงค์ร้ายอะไรผมไม่เขาติดรูปผมผมไม่ได้ให้เขาติดผมไม่ได้ผมไม่ได้ติดรูปเขา <laughs> ใครกันแน่ที่โรคจิตวะ แม่ง เออ เฮ้ยเฮ้ยเล่นล่างได้เดี๋ยวพี่ตอดให้เดี๋ยวพี่ตอดให้ครับเดี๋ยวพี่ตอดให้บอกเลยนะว่าเจ็บกันทั่วหน้านะ มันเจ็บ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 มันนะมันเจ็บมันนะมันเจ็บมันนะทำไมเล่นไปมันเจ็บมันนะ มันเจ็บมันนะมันเจ็บจริงมันเจ็บจริงผมโป๊กสามอันตรายจัดโป๊กสามแบบอันตรายจัดโป๊กบนต่อบนต่อเลย โป๊กบนต่อเลย ลาวิวกำลังกระด้องแล้วลาวิวเจ็บมาก ชิบหายแล้วผมไม่ได้รอมันช็อกก่อนซวยละอย่างนี้ซวยตอนละ frame rate ตกเชี่ย frame rate ตก frame <laughs> rate ตกทุกคนโทรศัพท์ผมเพิ่งเคย frame rate ตกไปครั้งแรก มันไม่มีคลิปไอ้มอหนุ่มไวไฟไอ้ป้าเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยมันไม่มีคลิป กูไปละโอ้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 ยมันไม่มีคลิปโอ้ เออ ฮะ มันไม่มีคลิป เล่นอะไรกันเนี่ย จบได้จบได้จริงเดี๋ยวเจ๊ไปอุดรูเลยอุดรูเลย เยวเยวเยววู้ฮู้ เยวเยว โอ้เกมจบไวเกิน เนี่ยมันคือวันชนะทุกคนวันชนะเราจะสามารถที่จะแบบเล่นยังไงก็ชนะ ขนาดเมื่อกี้ผมแกล้งหลับยังชนะเลย แต่เหมือนภาพตัดเหมือนกันนะ เหมือนภาพตัดนิดนึง มันอยู่ดีๆแบบ วึบไปนิดนึงอ่ะหลุดไปนิดนึง โอ้โหได้ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ เบื่อจริง โอ้อีกแล้วเหรอวะ ฉันมันประวัติอันตรายของแท้ โอ้ damage เยอะสุดอารีเก้าหมื่นไป เกมจบภายในสิบเอ็ดนาที